สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ เก้า ฉากระเบิดสุดเซอร์ไพรส์ที่ตราตรึงใจที่สุด แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีสปอยด้วย ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็หลบไปก่อนได้เลยนะ เรื่องแรกครับ Fight Club เป็นซีนที่พระเอกเนี่ยเพิ่งเอาปืนยิงตัวเองแต่ยังไม่ตาย พอได้สติกลับมาก็พบว่าเมืองเนี่ยกำลังพังย่อยยับ เพราะอีกร่างหนึ่งของเขาเนี่ยได้สั่งให้ลูกน้องไปวางระเบิดไว้ทั่วเมืองแล้ว เป็นฉากที่ย้อนแย้งเอามามากที่แม้ว่าเมืองจะพังพินาศแต่ตัวเขาเองเนี่ยกลับตื่นรู้ว่าเขาเป็นใคร และหนังก็เลือกที่จะจบค้างคาแบบนั้น นี่จึงเป็นฉากระเบิดที่แฝงนัยยะเท่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ
Everything's gonna be fine.
เรื่องที่สอง The Hurt Locker เป็นซีนที่พลทหาร อี โอ ดี กำลังไปปลดระเบิด แต่ทำไม่สำเร็จ เพราะระเบิดนั้นเนี่ยกลับควบคุมด้วยมือถือระยะไกล ฉากระเบิดในซีนนี้นะครับมันน่าจดจำเพราะภาพ slow motion ที่สวยงาม และแรงระเบิดก็ทำให้เศษหินเศษดินที่อยู่รอบๆเนี่ยลอยขึ้นมาด้วย มันจึงเป็นรายละเอียดที่ทำให้ฉากระเบิดเนี่ยมันดูน่ากลัวขึ้นมามากๆเลยนะครับเรื่องที่สาม Inception เป็นซีนที่คอปพาอาริอาเน่มาฝึกซ้อมกันอยู่ในความฝัน และจู่ๆก็เกิดระเบิดขึ้นมา แต่ reaction ของผู้คนเนี่ยกลับนิ่งเฉยแล้วกับโดนหยุดเวลาไว้ ซึ่งสิ่งของต่างๆเนี่ยอย่างเช่นลังไม้ แก้วหนังสือ ก็เป็นระเบิดได้เหมือนกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นฉากเหนือจินตนาการที่พิสดารและน่าจดจำมากๆเลยครับเรื่องที่สี่ The Matrix ถือเป็นซีนที่สำคัญและมีผลมากๆกับเนื้อเรื่อง เป็นฉากที่นีโอเนี่ยพยายามช่วยทรินิตี้จากเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังตก จนเหมือนกับว่านีโอเนี่ยดึงเฮลิคอปเตอร์ด้วยเชือกเส้นเดียวได้ ถึงมันจะแค่แป๊บเดียวก็ตามนะครับ ฮอที่ตกใส่ตึกเนี่ยจึงได้เกิดแรงระเบิดจนตัวทรินิตี้เนี่ยกระเด็นมาชนตึกที่นีโอยืนอยู่ จนทำให้มอร์เฟียสเนี่ยยิ่งเชื่อสุดใจเลยนะครับว่านีโอเนี่ยคือ The One แต่เอาจริงมอร์เฟียสมันก็พูดคำนี้ทั้งเรื่องนั่นแหละเรื่องที่ห้า Kingsman เป็นฉากที่เอ็กซี่กำลังบุกไปที่รังของคนร้าย และเมอริลได้แฮกชิปที่คอของกองกำลัง กดสั่งให้ระเบิดจนออกมาเป็นพลุสี ถึงมันจะดูสยองไปสักหน่อย แต่ด้วยสีสันและเพลงที่ใช้เนี่ยกลับสนุกสนาน ดูขัดแย้งดี จนรู้สึกว่านี่มันแบบมึงหัวระเบิดจริงเหรอวะเรื่องที่หก คนเหล็กสองเป็นฉากที่ซาร่าคอนเนอร์เกิดภาพนิมิตถึงวันที่โลกล่มสลาย ถึงซีนนี้จะปูมาด้วยความสดใสเด็กวิ่งหัวเราะ แต่มันกลับปิดท้ายด้วยระเบิดล้างโลกที่โคตรโหดสยองขวัญ เผาเมืองเป็นจุนภายในพริบตา และตัวเธอเองเนี่ยก็เหลือแต่กระดูก ฉากนี้เองก็เป็นมีมในเมืองไทยอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาแซวว่าอากาศเมืองไทยเนี่ยว่าร้อนชิบหายเลยนะฮะ ซึ่งในหนังเรื่องเดียวกันนั่นเองนะครับก็มีฉากระเบิดอีกฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือฉากที่ไดสันผู้คิดค้นระบบไซเบอร์ไดน์เนี่ยต้องการที่จะเสียสละชีวิตตัวเองเขายอมตายด้วยการถือสลักระเบิดเอาไว้เมื่อเขาหมดลมหายใจสลักระเบิดที่เขาถืออยู่ก็จะไปโดนกับสวิตช์ทำให้ตึกระเบิดนะครับซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครที่ชื่อไดสันเนี่ยกำลังไถ่บาปชดใช้สิ่งที่ตัวเองทำไปนะครับ เรื่องที่ เจ็ด Independence Day หรือว่า ไอ ดี โฟร์ เป็นซีนที่อมตะอลังการอีกซีนหนึ่งที่คนดูหนังเอเลี่ยนล้างโลกเนี่ยต้องจำไม่ลืมแน่ๆกับการยิง laser beam จากยานลงมาทำลายไวท์เฮาส์เป็นจุณภายในครั้งเดียวและเป็นการประกาศศึกอย่างเป็นทางการระหว่างมนุษย์โลกกับเอเลี่ยนและด้วยความที่หนังเก่าเรื่องนี้เนี่ยมันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก การใช้ ซี จี และการสร้าง prop White House ระเบิดเนี่ยจึงถือว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับ เรื่องที่ แปด Dark Knight Rises เป็นฉากที่ตัวร้ายอย่างเบนเปิดตัวเป็นผู้ก่อการร้ายชัดเจนด้วยการระเบิดสนามอเมริกันฟุตบอลและระเบิดพื้นผิวเมืองจนทำให้กองตำรวจเนี่ยติดอยู่ใต้ดินซึ่งตรงนี้ก็ทำให้รู้ว่าเบนเนี่ยเป็นวายร้ายที่โคตรเก่งโคตรฉลาดเลยนะครับ เรื่องที่ เก้า The Rock นี่เป็นฉากที่ด็อกเตอร์กูสปีดพระเอกของเรื่องไประงับเรื่องร้ายบนเกาะปิดตายเรียบร้อยแล้วแต่เจ้าหน้าที่ดันเอาระเบิดไปทิ้งที่เกาะจนทำพระเอกที่กำลังปล่อยผู้สัญญาณตอนเดียวกันนั้นเองเนี่ยโดนแรงระเบิดเข้าไปเต็มๆจนกระเด็นตกน้ำไปและคนดูเนี่ยก็ลุ้นมากว่าพระเอกจะรอดหรือเปล่าและหนังเนี่ยก็จบแบบไม่หักหลังคนดูนะครับ happy ending นะฮะ
I already dropped them!
และนี่ก็คือ เก้า ฉากระเบิดที่เซอร์ไพรส์คนดูและตราตรึงใจที่สุด แต่นี่ก็เป็น list ที่อยู่ในความรู้สึกของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีฉากระเบิดอันไหนที่มันเจ๋งๆและจำได้ไม่ลืมเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ และคราวหน้านะครับผมจะมาทำรีวิวหนังหรือว่าทำสกู๊ปอะไรกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามคลิปอื่นๆได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมคลิกลิงก์ที่หน้าจอได้เลยนะฮะ ส่วนดูหนังนอกกระแสก็ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ